และแล้วเรามาอยู่ที่สะพานสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นสะพานซึ่งเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างสวนลุมพินีกับสวนเบญจคีรีนะครับ ซึ่งภาพบรรยากาศก็ ข้ามริมฝั่งริมฝั่งขวาก็จะเป็น มีริมคลองนะครับ ซึ่งน้ำอาจจะแบบ ไม่สะอาดนิดนึงครับ แต่ถ้าสมมติน้ำสวยๆบรรยากาศดีครับ ที่นี่ก็ถือว่าเหมาะสำหรับทุกคนมาเดินเล่นพักผ่อนชิลๆตอนเย็นๆ แต่เขาบอกให้มาตอนเย็นๆนะครับแต่มองกลางวันน่าจะแดดน่าจะร้อน แต่ดูสภาพบรรยากาศแล้ว ก็ร่มรื่นเหมือนกัน ฝั่งขวามือก็จะเป็นสวน เบญจกิติ ซึ่ง ซึ่งสะพานนี้จะเชื่อมระหว่างสวนเบญกับสวนลุมพินี ซึ่งจะอยู่ ถ้าทุกคนมาครับ ถ้าถ้ามาสะดวกง่ายๆคือ มาลงที่มานั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีสุขุมวิทแล้วก็ แล้วเดินมาทางซอยสุขุมวิทซอยสิบซึ่งจาก ซึ่งจากปากซอยสุขุมวิทมาที่นี่ก็ ก็ถือว่าไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งบริเวณด้านข้างนี้จะเป็นพื้นที่ของกรมธนะของโรงงานยาสูบนะครับ บอกว่าที่นี่เหมาะในการปั่นจักรยานแล้วก็เดินวิ่งออกกำลังกายแล้วก็เพิ่งเพิ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะกับครอบครัวที่จะมาแบบ เดินเล่นอะไรกัน หรือว่าจะมาหามุมถ่ายรูปที่นี่ก็มีมุมถ่ายรูปที่ สวยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็เดินข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งก็จะมีทาง ข้ามไปเรื่อยๆไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าสะพานสีเขียวแห่งนี้นะเขาก็เป็นสะพานที่ เชื่อม ข้ามผ่าน อ่า เส้น ถนนทางด่วนนะครับ ซึ่งตัดกับถนนทางด่วนด้วย นี่คือสภาพบรรยากาศโดยรอบบริเวณ เส้นทางด่วนนะครับ สีเขียวนี้ก็จะเชื่อมมาถึงตรงฝั่งของสวนลุมพิสวนลุมพินีที่ฝั่งนู้นซึ่งคน สามารถที่จะ เดินทาง สบายจากสวนเบญไปที่สวนลุมพินีได้นะครับ และแล้วก็เดินเราเดินมาถึงสุดทางของสะพานสีเขียวแล้วครับ ซึ่งสะพานสีเขียวแห่งนี้ก็มาตัดตรงจุดบรรจบที่ สะพานถนนวิทยุซึ่งตรงข้ามกับ สวนลุมพินีนะครับ ซึ่งถามว่าระยะทางจากสะพานเขียวจากฝั่ง สวนเบญจกิติ มาที่นี่ก็ถือว่าระยะทางก็ไม่ไกลมาก ซึ่งเหมาะสำหรับน่าจะมาเดินพักผ่อนมาถ่ายรูปมากับครอบครัวมาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบที่นี่จะมีจุด ถ่ายรูปให้กับทุกคน เยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปกดนี้กดไลค์กดแชร์ ตามด้วยนะครับ